สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงหนึ่งในอีเวนต์สำคัญหนึ่งนะก็คือตัว The Merge ครับของตัว Ethereum นะครับซึ่งซึ่งจะมีการเปลี่ยน Ethereum จาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะครับ ซึ่งก็เป็นอีเวนต์สำคัญนะที่จะมีผลกระทบนะครับกับราคาของตัว Ethereum แล้วก็ Ecosystem นะของตัว ของตัว Altcoin นะครับที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum ทั้งหมดด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตัว Ethereum ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนั้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะครับแล้วก็มี Market Cap อยู่ประมาณ สองร้อยละอ่าสองร้อย billion นะครับ ซึ่งในอนาคตนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นไปได้นะที่ Market Cap ของตัว Ethereum นั้นเนี่ยจะสามารถแซงตัว Bitcoin ขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย Market Cap ของตัว Ethereum นั้นเนี่ยอยู่ห่างจากตัว Bitcoin ก็ประมาณ สอง เท่ากว่าๆนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ Market Cap ของตัว Ethereum นั้นเนี่ยจะสูงกว่าตัว Bitcoin นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าราคา Bitcoin จะไม่วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่อาจจะวิ่งขึ้นไปด้วยอัตราเร่งนะที่ต่ำกว่าตัว Ethereum ก็เป็นได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเรามาดูราคา Ethereum ตอนนี้นะก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นเอ่อหมื่นหกเก้าสิบสี่ตอนนี้นะครับดูเทรนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับตามเส้น trend line สีขาวตรงนี้นะครับเอ่อถ้าดูตรงนี้เนี่ยก็มีราคาที่กระจุกกระจุกกันอยู่ที่เลเวลประมาณตรงนี้นะตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกเอ่อแนวต้านจุดหนึ่งนะครับที่ต้องผ่านขึ้นไปได้ก็คือประมาณ อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน ถึงประมาณ สองพัน เอ่อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถึงประมาณ สองพัน ตรงนี้นะที่ผมคิดว่าพอไปแตะตรงนี้อาจจะมีการกดตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องดูโมเมนตัมด้วยว่ามันสามารถที่ทะลุตรงไป เอ่อตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ดูในส่วนของตัว Ethereum นะที่ dominate ตลาดอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูเทรนตอนนี้ก็เทรนค่อนข้างที่จะ วิ่งขึ้นไปอยู่นะครับทำ high ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็เป็นอีกเทรนหนึ่งนะครับที่บอกว่าโมเมนตัมนะครับก็ มาที่ตัว Ethereum ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าดูตัว Ethereum นะครับต่อ Bitcoin นะราคา Ethereum ต่อตัว Bitcoin นะครับตอนนี้หนึ่ง Ethereum เท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ซาโตชินะครับซึ่งถ้าดูเทรนตอนนี้ก็ค่อนข้างวิ่งขึ้นไปอยู่นะครับมีราคาที่แพงขึ้นนะเทียบกับราคาที่เป็นตัว Bitcoin นะตรงนี้ก็โชว์ให้เห็นนะว่าโมเมนตัมตอนนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะมาทางฝั่ง Ethereum ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ อีกประมาณ ห้าสิบ วันนะวันที่ สิบเก้า เดือนกันยานะครับ เราจะได้เห็นนะ ตัว Mainnet นะที่จะมีการเปลี่ยนนะจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะนับถอยหลังตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าวันเนี่ยนะครับ จนกว่าจะไปถึงวันที่ สิบเก้า เดือน September นะครับ ก็หวังว่าจะไม่มีการเลื่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Ethereum นั้นเนี่ยมีการเลื่อนมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ตัว เอ่อ Vasil Hard Fork ของตัว Cardano เท่านั้นนะครับ ตัว Ethereum เองนั้นเนี่ยก็มีการเลื่อนมาด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าซอฟต์แวร์ใหญ่ๆนั้นเนี่ยถ้ายังไม่พร้อมนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะ launch ตัว Mainnet ออกมานะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ ห้าสิบ วันนะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปถึง ห้าสิบ วันนั้นเนี่ยเดี๋ยว อีกประมาณวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหานะครับ ก็จะมีการเอ่อ testnet เหมือนกันนะ ตัว ตัวเอ่อตัวจอตรงนี้นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นเข้าใจว่าเป็นการ testnet ตัว Proof of Authority นะของตัว Ethereum นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ วันนะ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็ เอ่อไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ Ethereum ก็น่าจะวิ่งกลับขึ้นไป เอ่อได้อีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูภาพใหญ่ด้วยนะ ภาพใหญ่เองนั้นเนี่ยผมได้พูดไปในคลิปนี้แล้วนะครับ ว่าเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับที่ ทำไมเราถึงเห็น coin ต่างๆ ตอนนี้มันวิ่งขึ้นแล้วก็มันจะวิ่งขึ้นบนเงื่อนไขอะไรนะครับ อันนี้ได้พูดไปแล้วนะ แต่ว่า เอ่ออย่างที่โชว์ข้อมูลให้เห็นนะครับ ตรงนี้นะก็มีไทม์ไลน์หลักๆ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะสำหรับตัว Ethereum Testnet นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า September นะกันยานะครับ ที่จะมี Mainnet นะสำหรับตัว The Merge นะครับของตัว Ethereum นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมอยากจะ มารีวิวนะครับตัว coin ต่างๆนะที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum ด้วยนะครับว่า ในช่วงที่ตัว Ethereum นั้นเนี่ยโมเมนตัมมาทางฝั่ง Ethereum แล้วก็ใกล้จะไปสู่ The Merge นั้นเนี่ยถ้าดูก็ น่าจะใช้เวลาอีกประมาณนะ ตรงนี้นะผมขีดเส้นประไว้ก็คือเป็นวันที่ สิบเก้า เดือน September นะครับจากนี้ไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด วันนะเราจะได้เห็น ตัว Ethereum นั้นน่าจะเทรนขึ้นไป แต่ว่าก็จะมีอีกวันที่วันที่สิบนะครับวันที่สิบเดือน สิงหานะที่จะมีการ testnet นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีก อีก milestone หนึ่งนะที่ถ้าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะผลักดันนะให้ราคาของตัว Ethereum นั้นเนี่ยสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะในช่วงวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ สิบเก้า นะครับ เอ่อทีนี้มาลองรีวิวนะตัว coin ต่างๆที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum นะผมลองเอา coin ต่างๆนะมาวางสรุปไว้ใน Excel ตรงเนี้ยนะครับ เอ่อผมเลือกมานะเป็น Coin หลักๆก็ที่เลือกมาก็จะเป็นตัว scaling solution นะของตัว Ethereum ก็คือสองมี สองตัวนะก็คือตัว โอ พี นะ Optimistic แล้วก็ตัว Matic นะตัว Polygon นะอันนี้คือเป็นตัวที่เป็นเรียกว่าเป็น Layer ทู นะให้กับตัว Ethereum นะอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับ Ethereum แต่ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งใน ใน Ecosystem ที่ช่วยทำให้มีการมาใช้งานบนตัว Network Ethereum ได้มากขึ้นนะสำหรับตัว Scaling Solution สองตัวนี้ของตัว Ethereum นะครับ แล้วก็ผมเอาตัว อี ที ซี นะครับก็คือตัว Ethereum Classic นั้นเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ Ethereum Classic นั้นเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นตัว ดั้งเดิมนะของตัว Ethereum นะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังเป็น Proof of Proof of Work อยู่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ตัว Ethereum Classic นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปเยอะมากเลยนะ ถ้าวัดจากจุดต่ำสุดในช่วงเดือน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ มาจนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยตัว Ethereum Classic นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจาก miner นะที่นะย้ายนะมาขุดตัว Ethereum Classic เนี่ยทำให้เกิด demand สำหรับตัว Ethereum Classic ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่า Ethereum Classic นั้นเนี่ย ยังจะเป็น Proof of Work ต่อไปนะ ดังนั้นเนี่ย miner ที่อยู่บน Ethereum ตัวปัจจุบันนั้นเนี่ย ก็อาจจะย้ายนะมาที่ Ethereum Classic นะ ดังนั้น อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุนะที่ทำให้ตัว Ethereum Classic นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เอามา เป็นหนึ่งในตัวหนึ่งนะที่ลองเอามาดูนะควบคู่ไปกับ ตัว coin ต่างๆนะตัวโทเค็นต่างๆ ที่อยู่บนตัว Ethereum Ecosystem ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นแพลตฟอร์มตัว DeFi นะครับของ ที่อยู่บนตัว Ethereum นะไม่ว่าจะเป็นตัว Synthetix นะครับ Uniswap ตัว Curve นะครับตัว Lido นะ MakerDAO นะครับตัว Aave แล้วก็ตัว Sushi นะครับตัว Sushi Swap นั้นเนี่ยเป็น ตัวที่ hard fork มาจากตัว Uniswap นะเมื่อช่วง เข้าใจว่าในประมาณเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็ลองเอาข้อมูลตรงนี้มาให้ดูนะ ลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าในช่วงที่ กำลังที่จะเข้าสู่ The Merge แบบนี้นั้นเนี่ย มีตัว Ecosystem นะครับตัวไหนนะครับที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Ethereum นั้นเนี่ย เรียกว่าทำ performance นะวิ่งขึ้นนะครับดีกว่าตัว Ethereum นะ เดี๋ยวผม ให้ดูอธิบายเป็นกราฟตรงนี้แล้วกันนะครับ นะกราฟตัวแรกนะครับเราลองมาดูกันหน่อยว่า ตัวต่างๆนะที่เรียกว่าย่อจากที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum นะแล้วก็ ย่อต่ำลงมานะครับจาก All Time High เดิมที่เคยทำไว้นั้นเนี่ยตัวไหนที่ย่อต่ำลงมาน้อยที่สุดนะ ถ้าเทียบกับมูลค่าของตัว ยู เอส ดี นั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว Matrix นะครับที่ย่อต่ำลงมาน้อยที่สุดนะลองมาเป็นตัว Lido เป็นตัว โอ พี เป็นตัว Ethereum Classic นะครับส่วนตัวที่ย่อมากที่สุดนะก็คือเป็นตัว U เอ่อ Sushi Swap นะครับแล้วก็ Synthetix แล้วก็ตัว Aave นะครับ ส่วนตัวที่ทำ performance ได้ดีนะครับตอนนี้นะครับ เอ่อเรียกว่า up เปอร์เซ็นต์เนี่ย up ขึ้นจาก จากจุดต่ำสุดนะในช่วงเดือนกันยานะเราสังเกตว่าในช่วงเดือน กันยาที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆ coin ก็ย่อต่ำลงมาเนี่ยตัวนี้ตัว ตัว Lido นะครับก็ย่อต่ำลงมานะจาก all time high เดิมจุดก้นกระทะตรงนี้อยู่ที่ประมาณ วันที่สามสิบเดือนมิถุนายนนะครับจากจุดนี้นะครับ วิ่งมาจนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยขึ้นไปประมาณ สี่ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะกว่าเพื่อนนะถ้าเทียบ ถ้าเทียบเป็นมูลค่าในตัว ยู เอส ดี นะครับตัว Lido เยอะที่สุดนะแล้วก็มีตัว โอ พี นะครับแล้วก็เป็นตัว Ethereum Classic แล้วก็ลองมาเป็นตัว Matrix นะครับก็ตัวที่ วิ่งขึ้นมาต่ำสุดน้อยกว่าเพื่อนนั้นเนี่ยก็เป็นตัว MegaDAO นะลองมาก็เป็นตัว Sushi Swap แล้วก็เป็นตัว Aave นะอันนี้เทียบกับมูลค่าตัว ยู เอส ที นะครับ แน่นอนนะครับตอนนี้ coin ต่างๆน่าจะวิ่งขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ลองมาดูตัว ตัว power purchasing นะของตัว ยู เอส ที นั้นเนี่ยของเงินดอลลาร์นั้นเนี่ยมันเริ่มจะอ่อนค่าลงมาแล้วนะจะสังเกตเทรนตรงเนี้ยมันเริ่มจะอ่อนค่าลงมาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบ coin ต่างๆตอนนี้เป็นมูลค่าดอลลาร์นั้นเนี่ยมันก็วิ่งสูงขึ้นนะเพราะว่า เงินดอลลาร์เริ่มจะอ่อนค่าลงมาแล้วนะครับ นะนั่นก็เป็น กราฟนะที่โชว์ให้เห็นเมื่อเทียบกับมูลค่าของตัว ดอลลาร์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาเทียบกับมูลค่าที่เป็นตัว ตัว Ethereum กันบ้างนะครับ ถ้าเทียบมูลค่าเป็นกับตัว Ethereum นั้นเนี่ยถ้าเราลองวัดนะจากจุด all time high จากจุด all time high ลงมาจนถึงจนถึงจุดต่ำสุดในมูลค่าในมูลค่าของตัว Ethereum นะตัวที่ย่อต่ำลงมาต่ำที่สุดก็คือเป็น ตัว Synthetix นะครับแล้วก็ลองมาเป็นตัว โอ พี นะแล้วก็ เป็นตัว Matic นะครับตัวที่ย่อต่ำตัวที่ย่อมากที่สุดนะก็เป็น Sushi Swap นะครับตัว Ethereum Classic นะแล้วก็ ตัว Aave นะครับ ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยนะว่า กราฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกราฟที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะที่จะตัดสินว่าในช่วงที่นะครับ ทางตัว Ethereum กำลังจะมีการทำ The Merge ตอนนี้อยู่นั้นเนี่ยมีมี coin ตัวไหนนะครับมีตัวโทเค็นตัวไหนนะที่อยู่บน Ecosystem ของตัว Ethereum นั้นเนี่ย ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Ethereum นะครับตัวแม่ของตัวมันเองด้วยซ้ำนะครับ ตัวแรกนะที่ทำผลงานได้ดีกว่าเลยก็คือเป็นตัวเอ่อ แอล ดี โอ นะตัว Lido นะครับลองมาเป็นตัว โอ พี นะครับเป็นตัว Uniswap แล้วก็เป็นตัว Ethereum Classic เนี่ยจริงๆ Ethereum Classic นั้นเนี่ยจริงจะว่าไปแล้วไม่ได้อยู่ใน Ecosystem ของตัว Ethereum แล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ลองเอาเข้ามาให้ดูนะครับ ตัวที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีกว่าเพื่อนนะครับถ้าเทียบบนมูลค่าของตัว Ethereum นะก็เป็นตัว Synthetix นะครับ MakerDAO แล้วก็ตัว SushiSwap นะครับนะถ้าเราลองมาดูกราฟนะเทียบกับ ตัวเอ่อตัว Ethereum นะ นะก็จะเห็นนะหนึ่งตัวนี้ตัว Lido นะครับ เรียกว่าอันนี้เทียบกับมูลค่าของตัว Ethereum นั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปเยอะเลยนะขึ้นไปประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Lido นะครับ อย่างตัวนี้นะขึ้นมาประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลองดูตัว Matic บ้างนะ Matic Matic เทียบกับมูลค่า ของตัว Ethereum นะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นนะว่า Matic นั้นเนี่ยใน Time Frame Daily นั้นนะก็จะเห็นสังเกตเห็นแท่งเขียวนะครับ มา เอ่อเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนนะครับช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับขาก็เป็นขาขึ้นมาตลอดนะดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าตัว Matic นั้นเนี่ยทำผลงานนะครับได้ดี กว่าตัว base layer ของมันตัว Ethereum นะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะแล้วก็ถ้าเราลองวัดจากจุดต่ำสุดนะครับในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ย เอ่อ Matic นั้นเนี่ยเทียบกับเทียบเป็นมูลค่า Ethereum นะก็ วิ่งสูงขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบเก้านะเกือบเอ่อ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับตัว Matic นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะลองเอามารีวิวกันดูนะครับสำหรับตัว Ethereum นะในช่วงที่ใกล้จะเข้าไปสู่ ตัว The Merge แล้วนะนับถอยหลังนี้เนี่ยก็ประมาณอีกประมาณห้าสิบวันนะครับก่อนที่ จะเข้าสู่ตัว Proof of Stake อย่างเป็นทางการนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็ถ้าเกิดดูจากค่า difficulty นั้นเนี่ยก็เหลือประมาณแค่สี่สิบสองวันนะครับแล้วก็ อีกสิบวันนะครับก็จะเป็นอีกอีก milestone หนึ่งนะที่จะมีการ testnet นะตัว Proof of Authority นะของตัว Ethereum นะครับในวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับ โอเค สิบเอ็ด สิงหาจริงๆก็ใกล้ๆวันที่จะมีการประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อนะ ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมถ้าผมจำไม่ผิดจะประกาศวันที่ สิบ สิงหานะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ ถ้า ตัวเลขเงินเฟ้อลดลงมานะครับในวันที่ สิบ สิงหานะ โดยเฉพาะ ค่าเงินเฟ้อตัว พี ซี อี นะครับ บวกกับ Ethereum นะ ผ่าน Testnet ไปอย่าง ไม่ไม่ไม่เจอปัญหาอะไรนะ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะสามารถที่จะผลักดันนะให้ ราคา Ethereum นั้นเนี่ยสามารถที่จะ วิ่งขึ้นไปนะอาจจะสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้ทะลุ แนวต้านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัว altcoin ตัวอื่นๆนะที่ผมไล่เรียงให้ดูนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีกว่าตัว ตัว base layer ของมันเองนั้นเนี่ยก็น่าจะทำผลงานได้ดีกว่าด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Lido ตัว โอ พี ตัว Uniswap นะครับ ตัวนี้ไม่อยากจะนับนะเพราะว่าจริงๆสาเหตุที่มันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นมาจาก จากตัว Fundamental เท่าไหร่นะแต่มันผมคิดว่ามันขึ้นมาจาก Miner นะครับย้าย จาก ตัว Ethereum มาที่ Ethereum Classic นะเพราะว่าเขาจะไม่สามารถ ขุดตัว Ethereum ได้แล้วนะเพราะว่าจะจะเป็นตัว Proof of Stake แล้วนะครับ ก็เลยจะต้องมาขุดตัว Ethereum Classic แทนนะเพราะยังเป็น Proof of เอ่อ Proof of Work อยู่นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยากจะได้ไฟล์นี้หรือเปล่านะลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาดูนะถ้าเกิดอยากจะได้ไฟล์นี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ให้ดาวน์โหลดในช่อง Telegram นะครับลองคอมเมนต์มานะว่าอยากอยากได้ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะว่าอยากได้ไฟล์นี้หรือเปล่านะหรือว่าไปไปส่งส่งเข้าไปใน Telegram ก็ได้นะถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดาวน์โหลด ให้นะครับในช่อง Telegram นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะมาโชว์วันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่วิเคราะห์จากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถ กดสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ